สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรานะทุกคนนะ อยู่กับสาวเผ่าปะโอใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อยู่กับไตเติ้ลเนาะวันนี้เราจะไปฟาร์มแกะกันนะคะ ที่อุบลนะ ใครอยากมาก็มาได้นะทุกคนนะ
ตอนนี้อยู่ในรถอยู่
ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงเนาะ
นะคะเราอัดกัน
แต่ใกล้จะถึงแล้วอดทนนิดนึง
นี่นะคะ
เดี๋ยว
เราจะไปกัน
เราจะไปดูตอนที่เราถึงกันเลยนะทุกคนนะไป นี่นะทุกคนเราก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไป เอาอาหารสัตว์เนาะเด็ก เด็กเข้าฟรีนะ
เราจะพาไป ดูข้างในนะคะ เดี๋ยวพี่ไตเติ้ลจะพาไปดู อ้าวไปด้วยกันเลย เข้าไปเลี้ยงกระต่าย
นี่นะคะทุกคน อันนี้คือกระต่ายนะคะ
อันอาหารเลี้ยงอะไรพี่เข็ม
กระต่าย
เขาบอกระวังฉลามกัดนะ
มีปลาด้วยมาให้อาหารปลากัน
เอามาสิ
เป็นเนาะ
ฉลาม
พี่
เห็นจะมีฉลามเลย
อะไรนะ
ที่เราจะมาฟาร์มนี้นะคะ เรามาดูนกกันทุกคนเพราะเราชอบนก
เพราะว่าเป็นเราชอบนะคะ
นี่เขาบอกว่าข้าวคือสี
ไปต่อค่ะ
ชื่ออะไรนะนั่นชื่ออะไร
เร็ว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 
นี่ลงมานี่
มาเร็ว
นี่ของเราตัวโตมาไงคะ
ตัวนี้มัน
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ไม่เห็นแต่ตัว
ไม่หลุดอ่ะ โอ้มันเสียว
โอ้ยเสียงดัง
นี่ใส่
มาฮัลโหลฮัลโหล
เอาไปอวดเอาตังค์ดีกว่า
เฮ้ยจับเห็นไหมมันจะกัดอย่างเดียวเลย
นกที่บาดจริงเลือดไหลเลย
หรือจะเอา
นั่นน่ะนั่นน่ะจะเอาไว้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปออกไปออก
ใช่ปกตินี่
เดี๋ยวขอถ่ายจากคนมาเดี๋ยวมัน
อันนี้ cockatiel cockatiel cocktail เลย
มันก็สวยดีนะ
นี่แหละที่มันร้องเพลง มันก็จะเป่า
มันสวยดีนะ นี่นะคะ ต้นแกะ
มันเหมือนแพะ น้องให้ทีละต้น
อะไร
พี่ขอด้วย
ให้ทีละต้น
ผิวปากให้หนูฟังด้วย ผิวปากให้หลงร้าย
โอ้โห
สนุกไหม
แย่ไปอ่ะ
เป็นไง น้องเป็นไงสนุกไหม
ใครจะเข้าอยาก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 เข้า ให้นอน ให้นอน
ไม่เอา
นอนน่ารักว้าวว้าวว้าว ไปใจได้สองอันเลยทำไมมันดึงเอาไปอ่ะนอนน่ารักไหม แล้ว
จ้า
อันแน่
นี่นะครับ เราอยู่ในท่ามกลางฝูงแกะ มาแล้ว ท่ามกลางฝูงแกะ ออบกอดปวดเชเขาไม่ได้
อันแน่
มาไงครับพี่น้อง
ใครไปตีนะ
ไปเทพึ่ง
เอาหมาอยู่ไหนอ่ะ
อะไร
หมาอยู่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าขี่อ่ะอีกคน คนไหน น้องว่าตัวเงินตัวทอง ตัวหน้า
จะมาดูอีกัวน่ากัน
ตัวหน้าที่มันตัวใหญ่
หลังจากไปดูสวนแกะเสร็จแล้วมากินข้าวนะคะ ส้มตำไก่ย่าง